Hello สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ไปก็มาระยองนะคะ มาบ้านเนาะโอเค แต่ไม่ใช่บ้านเกิดหรอก ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลกันนะคะ อ่า อันนี้เขาก็กำลังจะไปกัน
ไปทางนี้เราจะได้มามาเอารถมา
ก็เพิ่งทำบ้านใหม่นะคะ ขยายบ้านใหม่เห็นเปล่า ออกไปตรงนู้นเลย อ่า นี่นะคะ เราก็กำลังเตรียมตัวออกไปกันนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ไงที่ขยายบ้านใหม่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นชิวๆนะคะ เป็นอ่างปลานะคะ สวยมากอะ่ะ ไม่ได้มาตั้งสามปีนะคะ มอก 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 มอกค่ะไปเลย
มันอยู่ในนั้นอยู่ได้
อ่า ขึ้นเลย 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 นั่งหลังสุดเลยนะคะ นี่ไอ้อึ๊บ
จ้า โชเฟอร์
ไปเลยโชเฟอร์
อืมใจมันอยู่ทะเลแล้ว
ใช่ อยากไปทะเล
อืมบอกให้คอยมาคอยมาหน้าประตูไม่มีใครคอยเลยนะลุงนะ
เออ ไม่มีใครคอยเลย
คำสั่งไม่ได้นี่ ไม่มีใครคอยนะ
อุตส่าห์ไปโรงงานลุงวุฒิรอแล้วเนี่ย
เออดูนอนเออนั่งเฉยๆเดี๋ยวก็หงายท้องเลย
ต้องทำที่นั่งนะมั้งตรงเนี้ย
นั่งไปเลย
ทำไปเป็นไอ้เก้าอี้เล็กอ่ะ
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าไปใต้นู้นเลยเห็นไหม
มีที่มีสายรัดด้วย safety ไอ้ safety belt ด้วยอ่ะ
คอยเดี๋ยวเอาไปไหนหรอก เอานี่
มอง
เดี๋ยวไปหาน้ำมา